ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดสร้อยคอหลังจากการการตัดสินใจของปู้ลั่วนักเขียนเรื่องสั้นฝีมือดีทั้งจากมณฑลฉินและฉีล้วนได้รับคำเชิญจากแพลตฟอร์มดังกล่าวให้สร้างสรรค์ผลงานรวมไปถึงหลินเยวียนก็ได้รับสายจากเว่ยหลงหนึ่งในหัวหน้าบรรณาธิการของปู้ลั่วเช่นเดียวกันอีกฝ่ายอธิบายและแนะนำกิจกรรมนี้อย่างละเอียด เรื่องสั้นหลินเยวียนเพิ่งจะนึกขึ้นมาได้ว่าในมือของเขายังมีเรื่องสั้นอีกสองเรื่องซึ่งยังไม่ได้ปล่อยออกไป ยามนี้ฉินและฉีควบรวมกันอย่างเป็นทางการรางวัลที่หนึ่งของปู้ลั่ววรรณกรรมก็สูงถึงหนึ่งล้านหยวนต่อให้ตนไม่ได้รางวัลที่หนึ่งได้รางวัลที่สองหรือที่สามก็ไม่ขาดทุน ใช่แล้วหลินเยวียนรู้สึกว่าผลงานอีกสองชิ้นที่ตนเหลืออยู่ไม่ว่าจะหยิบชิ้นไหนออกมาก็สามารถเข้าสามอันดับแรกได้อย่างสบายใจไร้ปัญหา ตอนนี้คุณมีชิ้นงานอยู่ไหมครับเว่ยหลงกระอักกระอ่วนเล็กน้อยหลังจากตีพิมพ์เรื่องความตายของเสมียนรัฐไปเขาก็ไต่ถามชูควงอยู่หลายครั้งแต่ชูควงก็บอกแต่ว่าไม่มีแรงบันดาลใจ ฉะนั้นแล้วเขาจึงไม่มั่นใจว่าช่วงนี้ชูควงจะมีนิยายสั้นที่พอจะตีพิมพ์ในช่วงเดือนมีนาคมหรือไม่มีครับหลินเยวียนตอบอย่างรวบรัดเว่ยหลงผ่อนลมหายใจพลันรู้สึกสบายใจขึ้นมาเดี๋ยวผมมาจะส่งอีเมลให้คุณนะครับงั้นคุณจะส่งผลงานมาประมาณช่วงไหนเหรอครับอีกสัก สามสี่ วันครับได้ครับงั้นรบกวนด่วนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับทางเราจะได้รีบตีพิมพ์เดือนมีนาคมไม่มีปัญหาครับหลินเยวียนตอบอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนว่าต้องตรงไปตรงมาเพราะหลินเยวียนพึงพอใจกับเงื่อนไขนี้มาก หลังจากวางสายในวันนั้นหลินเยวียนก็หอบคอมพิวเตอร์ไปยังกองถ่ายด้วย ในฐานะนักเขียนบทหลินเยวียนเข้าไปข้องเกี่ยวกับการถ่ายทำเรื่องถังปัวหูใหญ่ไม่ต้องประกาศน้อยมากเพราะอี้เฉิงกงถ่ายทำไปตามที่เขาต้องการและหัวหน้าพ่อบ้านเซนอชิงก็ดูแลงานเบื้องหลังในกองเป็นหลัก เขามีเวลามากมายจึงนั่งทำธุระของตนหน้าเซต ถึงอย่างไรก็ไม่มีคนมาสนใจอยู่แล้วว่าเขาทำอะไร ที่หลินเยวียนยังคงมาอยู่ที่หน้าเซตไม่ใช่เพราะอื่นใดหากแต่เป็นเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เขาปลีกตัวไปในมุมสงบเพื่อหาที่ถอดรหัสนิยายออกมาจากในสมองจากนั้นจึงเริ่มขบคิดว่าควรเลือกนิยายเรื่องไหนดี เลือกหนึ่งเรื่องจากสองเรื่องหลังจากคิดสาระต่อไปมาในที่สุดหลินเยวียนก็ตัดสินใจได้ เขาพิมพ์คำหนึ่งลงในหน้าเอกสารสร้อยคอในเมื่อเป็นนิยายสั้นเรื่องหนึ่งจำนวนตัวอักษรของทั้งเรื่องสร้อยคอหนึ่งนั้นไม่เกิน ห้าพัน ตัวอักษรแค่พิมพ์ออกมาก็กินเวลาของหลินเยวียนไม่กี่ชั่วโมงหรอก สิ่งที่ต้องใช้เวลาจริงๆคงหนีไม่พ้นการปรับเปลี่ยนฉากหลังของนิยาย หญิงสาวผู้งดงามมากมายบนโลกใบนี้มักถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวยากจนเพราะถูกโชคชะตาเล่นตลก เธอไม่มีสินสอดทองมั่นปราศจากหนทางและความหวังที่จะทำให้ผู้คนที่มีทั้งฐานะและทรัพย์สริงคารรู้จักเธอเข้าใจเธอรักเธอและแต่งงานกับเธอจนท้ายที่สุดแล้วเธอก็ทำได้เพียงแต่งงานกับเสมียนกระทรวงศึกษาธิการคนหนึ่ง ถ้าบอกว่าเรื่องของขวัญแห่งเมใจเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของโอ เฮนรี่เช่นนั้นเรื่องสร้อยคอที่หลินเยวียนกำลังเขียนอยู่นั้นก็เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงของโมปัดซองเหมือนกัน ในฐานะปรมาจารย์ที่โด่งดังในโลกการเขียนเรื่องสั้นร่วมกับโอเฮนรี่แม้ว่าสไตล์ของโมปัดซองจะต่างกับโอเฮนรี่แต่ผลงานชิ้นโบแดงของพวกเขาแต่ละคนก็ล้วนยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องสงสัย นี่จึงเป็นที่มาของความเชื่อมั่นที่หลินเยวียนมีต่อเรื่องสร้อยคอ ส่วนการปรับแต่งฉากหลังของเรื่องหลินเยวียนนั้นชำนิชำนาญแล้ว แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นหลินเยวียนยังใช้เวลาไปอีกสองชั่วโมงในการปรับแต่งฉากใหม่ของนิยายให้สมบูรณ์แบบและตรวจสอบความเรียบร้อยโดยละเอียดและทำให้เรื่องนี้แลดูไร้ที่ติมากที่สุด และขณะที่หลินเยวียนเขียนเรื่องสร้อยคอเว่ยหลงซึ่งคุยโทรศัพท์จนเสร็จเรียบร้อยก็ตรงไปยังแผนกวรรณกรรมเพื่อรายงานสถานการณ์ต่อฮั่นจี้เหมยหัวหน้าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการด้านวรรณกรรม ขณะนั้นบรรดาหัวหน้าบรรณาธิการต่างก็ติดต่อไปหานักเขียนหลายคนและต่างคนต่างก็นำรายชื่อมารายงานกับฮั่นจี้เหมย เหวินตาเซินนอกงฝางเยี่ยเหมยฮั่นจี้เหมยมองรายชื่อของแต่ละคนในมือสีหน้าก็ผ่อนคลายลงทันที เมื่อตบรางวัลอย่างงามย่อมมีผู้กล้าอาสาทำงานไม่ว่าจะมองจากระดับไหนรายนามนักเขียนเรื่องสั้นที่เข้าร่วมทัพของปู้ลั่ววรรณกรรมในครั้งนี้และดูอลังการกว่ากิจกรรมในครั้งก่อนมาก และชื่อที่ปรากฏในรายชื่อเหล่านี้ก็ล้วนนับว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการเรื่องสั้นกันทั้งนั้น เมื่อนักเขียนเหล่านี้มาเข้าร่วมฮั่นจี้เหมยก็รู้สึกว่ายอดเข้าชมในเดือนมีนาคมของปู้ลั่ววรรณกรรมคงจะไม่ย่ำแย่มากนัก เมื่อถึงคิวของเว่ยหลงส่งรายชื่อนักเขียนฮั่นจี้เหมยมองทันใดนั้นสายตาก็หยุดชะงักไปชูขวงในใบรายชื่อถึงกับมีชูขวงอยู่ด้วยฮั่นจี้เหมยผุดรอยยิ้มอย่างห้ามไม่อยู่นี่เป็นนักเขียนรางวัลชนะเลิศของเราเมื่อครั้งที่แล้วมีเขามาเข้าร่วมด้วยกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีความหมายขึ้นมาอีกมาก ชูขวงเข้าร่วมเหรอคะหัวหน้าบรรณาธิการซึ่งอยู่ด้านข้างเอ่ยขึ้นอย่างยิ้มแย้มตามไปด้วยเขามาเข้าร่วมก็เป็นเรื่องดีถึงรายชื่อครั้งนี้จะอลังการกว่าครั้งก่อนชื่อเสียงของนักเขียนเหล่านี้โดดเด่นกว่าชูขวงมากแต่ถึงยังไงชูขวงก็เป็นผู้ชนะของกิจกรรมครั้งก่อนการมีอยู่ของเขาจะแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมของเรามีการสานต่อฉันคิดว่าต่อไปกิจกรรมนี้จัดขึ้นปีละครั้งก็ได้และจะกลายเป็นกิจกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของปู้ลั่ววรรณกรรมเรา ฮั่นจี้เหมยพยักหน้านี่ไม่อาจนับได้ว่าเป็นวิธีที่ดีเว่ยหลงยิ้มเอ่ยตอนแรกผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากก่อนหน้านี้ผมไปขอต้นฉบับชูขวงก็ปฏิเสธทุกครั้งบอกว่าไม่มีแรงบันดาลใจแต่ครั้งนี้ชูขวงเองก็น่าจะอยากสร้างชื่อในตลาดใหม่เหมือนกันแล้วมั้งครับยังไงกลุ่มนักอ่านก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัว ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะบรรณาธิการบริหารส่ายหน้าแต่มาตรฐานโดยภาพรวมของนักเขียนที่เข้าร่วมในครั้งก่อนเทียบกับครั้งนี้ไม่ได้เลยนะถ้าอยากได้อันดับที่ดีเหมือนครั้งก่อนต่อให้เป็นชูขวงก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ไม่แน่นะครับเว่ยหลงเอ่ยขัดขึ้นมาอย่างงอดไม่ไหวผมว่าฝีมือของชูขวงไม่ได้ด้อยไปกว่านักเขียนเบอร์ต้นๆเลยนะครับแค่ผลงานของเขามีน้อยชื่อเสียงและคุณสมบัติก็เลยสู้นักเขียนเบอร์ต้นๆที่พูดถึงกันก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับบรรณาธิการบริหารไม่ได้ตอบโต้เพียงแต่เอ่ยด้วยรอยยิ้มผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น นักเขียนที่ปู้ลั่ววรรณกรรมเชิญมานั้นมาตรฐานสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเห็นได้ชัด ในตอนนั้นเองจู่ๆด้านนอกก็มีหัวหน้าบรรณาธิการคนหนึ่งกระวีกระวาดเข้ามาเอ่ยด้วยสีหน้าวิตกกังวลเกิดเรื่องแล้วค่ะมีเรื่องอะไรฮั่นจี้เหมยขมวดคิ้วน้อยๆหัวหน้าบรรณาธิการเอ่ยด้วยสีหน้าขื่นขมฉันเพิ่งจะโทรศัพท์หาอาจารย์เฟิงหวาบอกว่าอยากเชิญเขาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้แต่เขาปฏิเสธเฟิงหวาบรรณาธิการบริหารอึ้งไปทันใดนั้นก็หลุดหัวเราะออกมาอาจารย์เฟิงหวาปฏิเสธเราก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือครับเขาเป็นระดับปรมาจารย์ในวงการเรื่องสั้นได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสามอาชาไนยของวงการเป็นตัวท็อปของจริงดังจนเขียนเรื่องสั้นออกมาแค่ปีละเรื่องแล้วปีนี้ก็เขียนไปแล้วหนึ่งเรื่องนึกไม่ถึงว่าคุณยังอุตส่าห์ไปเชิญเขามาด้วยแต่ปัญหาก็คือหัวหน้าบรรณาธิการกล่าวอย่างจนใจอาจารย์เฟิงหวาปฏิเสธฉันไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากเข้าร่วมกิจกรรมกับปู้ลั่ววรรณกรรมแต่เป็นเพราะเขาตอบรับคำเชิญจากบล็อกไปแล้วค่ะเรื่องนี้เขาบอกกับฉันเองเลย ครึบทันทีที่คำพูดนี้ออกไปสีหน้าของทุกคนก็เปลี่ยนไปทันทีแม้แต่ฮั่นจี้เหมยเองก็พลันรู้สึกขึ้นมาว่ารายชื่อซึ่งดูอลังการในมือเหล่านี้เริ่มไม่ชอบมาพากลซะแล้ว จุดหนึ่งสร้อยคอ The Necklace หรือ แอล เอ พาโรโดยกีเดอโมปัตซอง นักเขียนชาวฝรั่งเศส ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด สามอาชาไนยทุกวงการคล้ายกับจะมีผู้ยิ่งใหญ่ประเภทนี้อยู่ และในวงการเรื่องสั้นก็มีนักเขียนระดับสุดยอดเช่นนี้อยู่สามท่าน ได้รับการขนานนามว่าเป็นสามอาชาไนยของวงการเรื่องสั้น หนึ่งในนั้นก็คือเฝิงหวานักเขียนเรื่องสั้นระดับสุดยอด เฝิงหวาซึ่งปีนี้อายุสามสิบห้าปี เป็นผู้ที่อายุน้อยที่สุดในบรรดานักเขียนทั้งสาม จึงมีคนบอกว่าเฝิงหวาเป็นคนที่มีฝีมือเป็นรองที่สุดในบรรดายอดนักเขียนเรื่องสั้นทั้งสามของฉินโจว แต่ว่าต่อให้ฝีมือจะเป็นรองแค่ไหนแต่ก็เป็นถึงหนึ่งในสามสามอาชาไนยของฉินโจวเชียวนะ หลังจากผู้คนเงียบงันไปสักพักหัวหน้าบรรณาธิการก็โพล่งขึ้นมาว่าเฝิงหวาเว่ยหลงพูดขึ้นอย่างเดือดดาลลมปากบัณฑิตดีแต่หลอกลวง ฮั่นจี้เหมยยอหยัดกายลุกขึ้นกำไรชื่อในมือแรงขึ้นกว่าเดิมนักเขียนระดับสูงอีกสองท่านได้ติดต่อไปหรือยังในมณฑลฉินโจวคนที่จะสู้กับเฝิงหวาได้มีเพียงนักเขียนอีกสองท่านในสามอาชาไนยเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นประธานกรรมการกลับถอนหายใจทุบทำลายความหวังของฮั่นจี้เหมยยอคนแรกซึ่งเป็นที่ยอมรับในมณฑลฉินก็คืออาจารย์ฉางฉินเมื่อปีที่แล้วเพิ่งประกาศแขวนปากกาไปพวกเราเชิญมาไม่ได้หรอกส่วนอาจารย์เฟยหงผมติดต่อไปแล้วเขาอายุมากแล้วร่างกายไม่ค่อยสบายไม่มีเวลาสร้างสรรค์ผลงานหรอกฮั่นจี้เหมยยอยังไม่ยอมแพ้ทางมณฑลฉีละคะ มณฑลฉีนมีนักเขียนระดับยอดเยี่ยมมณฑลฉีก็ย่อมมีเหมือนกัน บรรณาธิการบริหารยิ้มขื่นทางมณฑลฉีมีนักเขียนระดับสุดยอดสี่ท่านแต่ผมเชื่อว่าบล็อกติดต่อไปก่อนหน้าแล้วในเมื่อพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมกับบล็อกก็เห็นได้ชัดว่าพวกเราเองก็ยากที่จะเชิญพวกเขามาแต่จะลองดูก่อนก็ไม่เสียหายติดต่อไปเดี๋ยวนี้ฮั่นจี้เหมยยอกล่าวอย่างเคร่งขรึมบรรณาธิการบริหารพยักหน้าทุกคนรีบเร่งกันมือเป็นระวิงเห็นได้ชัดว่ารีบร้อนไปจัดการเรื่องนี้ และเมื่อใกล้ถึงเวลาเลิกงานในที่สุดบรรณาธิการบริหารก็มาหาฮั่นจี้เหมยยออีกครั้งติดต่อได้แล้วแต่ทั้งสี่ท่านจากทางมณฑลฉีปฏิเสธเราอย่างที่คิดไว้บอกว่าช่วงนี้ไม่มีต้นฉบับการสร้างสรรค์ผลงานของนักเขียนจำเป็นต้องมีแรงบันดาลใจโดยเฉพาะนิยายสั้นไม่ใช่อยู่ๆจะสั่งให้เขียนแล้วคนเขาจะเขียนออกมาได้และถ้าให้เขียนออกมาแบบถูๆไถๆคุณภาพของต้นฉบับก็จะใช้ไม่ได้รังแต่จะทำให้ชื่อเสียงของตนเสียเปล่าๆนักเขียนยิ่งโด่งดังก็ยิ่งรักและหวงแหนชื่อเสียงของตนถ้าไม่มั่นใจก็จะไม่ลงมือง่ายๆ ฮั่นจี้เหมยยอส่ายหน้าอันที่จริงเดาผลสำเร็จของเรื่องนี้ได้แต่แรกแล้ว นักเขียนเรื่องสั้นระดับสุดยอดเหล่านี้ไม่มีทางเจาะจงผลิตผลงานเพียงเพื่อกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งนอกเสียจากว่าพวกเขามีต้นฉบับอยู่ในมือพอดี เฟิงหวายินดีลงสนามคงจะเป็นเพราะมั่นใจในคุณภาพของเรื่องสั้นที่มีอยู่ ถ้าหากคุณภาพของต้นฉบับไม่ผ่านเกณฑ์เฟิงหวาจะยินดีนำออกมาง่ายๆได้อย่างไรกัน และด้วยเหตุผลเช่นนี้เองเมื่อที่ได้ยินว่าบล็อกเชิญเฟิงหวามาร่วมงานฮั่นจี้เหมยยอจึงรู้สึกกระวนกระวายขึ้นมา แต่ใช่ว่าจะไม่มีข่าวดีเลยบรรณาธิการบริหารยิ้มขื่นผมขอต้นฉบับจากนักเขียนระดับสุดยอดท่านหนึ่งของมณฑลฉีไว้แต่ไม่ทันเดือนมีนาแล้วเวลาน้อยขนาดนี้เขาเองก็เขียนงานไม่ทันแถมราคาที่อีกฝ่ายเสนอมาก็ไม่ใช่ถูกๆเลย เท่าไหร่คะห้าล้านฮั่นจี้เหมยยอเงียบงันไปชั่วขณะพยักหน้าพลางเอ่ยว่านัดไว้ก่อนแล้วกันค่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาสนใจเรื่องเงินถ้าผลลัพธ์ออกมาดีต่อให้ต้องจ่ายเงินมากกว่านี้ก็คุ้ม กว่าบล็อกจะเชิญให้เฟิงหวาเข้าร่วมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่มีทางพลาดโอกาสทองในการโฆษณาแบบนี้ไปได้หรอก วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์บล็อกก็ประกาศเปิดปุเซกอชันวรรณกรรมของพวกเขาอย่างเป็นทางการใช้ชื่อว่าบล็อกโนเวลขณะเดียวกันก็ประกาศข่าวว่าเฟิงหวาจะเผยแพร่ผลงานใหม่ทางบล็อกโนเวลในเดือนมีนาคม ถ้าอยู่บนโลกนักเขียนเรื่องสั้นเผยแพร่ผลงานใหม่ไม่มีทางเป็นข่าวใหญ่โตอะไร แต่ที่นี่คือบลูสตาร์บนโลกที่กลิ่นอายของงานศิลปะเฟื่องฟูผู้ที่ชื่นชอบเรื่องสั้นนั้นมีไม่น้อยเลย ดังนั้นทันทีที่ปล่อยข่าวออกไปบรรดานักอ่านก็ตื่นเต้นกันทั่วหน้า อาจารย์เฟิงหวาออกโรงแล้วอาจารย์เฟิงหวาไม่ได้ปล่อยผลงานแค่ปีละครั้งหรอกเหรอแถมเดือนมกราก็ปล่อยไปเรื่องหนึ่งแล้วปีนี้อาจารย์เฟิงหวาอาจมีแรงบันดาลใจใหม่ตื่นเต้นรอแล้วเนี่ยเรื่องหน้าผาที่อาจารย์เฟิงหวาตีพิมพ์ไปเมื่อเดือนมกราสนุกมากจริงๆเมื่อคืนฉันยังอ่านวนไปอีกกรอบเนื้อเรื่องสั้นๆแค่ ห้าพัน ตัวอักษรแต่อ่านแล้วกลับรู้สึกตราตรึงใจอยู่ตลอดเวลาทั้งโครงเรื่องหรือภาษาก็เรียงร้อยออกมาได้เป็นเรื่องสั้นระดับสุดยอดจริงๆยังไงก็เป็นหนึ่งในสามอาชาในอนะผมเป็นผู้อ่านจากมณฑลฉีหลังจากควบรวมกันแล้วอาจารย์เฟิงหวาก็ปล่อยผลงานใหม่พอดีโชคดีไปอ่านเจอเข้าเขียนได้ดีจริงๆครับหลังจากนั้นผมก็เลยไปหางานอื่นของอาจารย์เฟิงหวามาอ่านด้วยตอนนี้กลายเป็นแฟนคลับของอาจารย์เฟิงหวาไปแล้ว อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวหลังจากฉินและฉีผนวกรวมกันเฟิงหวาก็เผยแพร่นิยายสั้นไปครั้งหนึ่งแล้วนิยายสั้นเรื่องนั้นทำให้ผู้อ่านชาวมณฑลฉีได้รู้ถึงความเก่งกาจของเฟิงหวาดังนั้นทันทีที่บล็อกประกาศออกไปผู้อ่านจากทั้งฉินและฉีต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกัน ในแง่หนึ่งชื่อเสียงของเฟิงหวาถึงขั้นมีมากกว่านักเขียนระดับสุดยอดของฉินโจวอีกสองท่านเสียอีก เป็นเพราะเขาเผยแพร่ผลงานออกไปหลังจากที่ฉินและฉีผนวกรวมกันอีกทั้งผลงานชิ้นนั้นก็ได้รับความชื่นชอบอย่างท่วมท้นจากนักอ่าน เมื่อเทียบกันแล้วนักเขียนระดับสุดยอดท่านอื่นๆยังไม่ได้ออกโรงเลยทำให้เหล่านักอ่านจากทวีปหนึ่งยังไม่ได้รู้จักพวกเขามากพอ เมื่อมองจากความตื่นเต้นของผู้อ่านต่อเรื่องสั้นในเดือนมีนาคมแล้วบล็อกโนเวลได้เกทับปู้ลั่ววรรณกรรมไปเรียบร้อยแล้ว แม้แต่นักเขียนของทางปู้ลั่วเองก็รู้สึกเสียดายขึ้นมาไม่ได้ แม้ว่านิยายของเฟิงหวาจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเขาสักเท่าไหร่ถึงอย่างไรพวกเขาก็ไม่ได้ปล่อยผลงานบนแพลตฟอร์มเดียวกันแต่ก็เผยแพร่ผลงานในช่วงเวลาเดียวกันก็มากพอที่จะนำพาความกดดันมาสู่นักเขียนเรื่องสั้นหลายคน แผนกวรรณกรรมของปู้ลู่ยิ่งสัมผัสได้ถึงความรู้สึกหวั่นใจประหนึ่งเหยียบย่ำบนแผ่นน้ำแข็งบางเพิ่มเป็นทวีคูณ ทุกคนล้วนมองออกว่าบล็อกลงมือในครั้งนี้ทำให้หัวหน้าอย่างฮั่นจี้เหมยยอกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียวต่อให้อยู่ห่างกันเพราะห้องทำงานกั้นเหล่าบรรณาธิการก็จินตนาการสีหน้าของฮั่นจี้เหมยยอได้ว่าจะเศร้าหมองแค่ไหน ฉะนั้นแล้วช่วงหลายวันมานี้ทุกคนจึงทำงานกันอย่างระมัดระวัง เว่ยหลงเองก็ย่อมระมัดระวังเช่นกันด้วยกลัวว่าจะไปกระตุกหนวดฮั่นจี้เหมยยอเข้า ในตอนนี้ก็ล่วงเลยเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการตรวจต้นฉบับแล้ว นักเขียนหลายคนที่ติดต่อไปก่อนหน้านี้ต่างก็ทยอยส่งผลงานของแต่ละคนมาเรื่อยๆ นี่คงจะเป็นความหวังสุดท้ายของปู้ลั่ววรรณกรรมแล้วถ้าเกิดในบรรดาต้นฉบับเหล่านี้มีผลงานชิ้นไหนที่คุณภาพสูงลิบขึ้นมาล่ะเมื่อโอบกอดความหวังเช่นนี้เอาไว้บรรณาธิการหลายคนก็ตรวจชิ้นงานกันอย่างขมักเขม้นเป็นพิเศษ เว่ยหลงก็เช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นหลังจากก้มหน้าก้มตาตรวจต้นฉบับติดต่อกันมาหลายชิ้นความเชื่อมั่นของเว่ยหลงก็ลดลงจนกำลังจะเหือดหายไปแล้ว ต้นฉบับเหล่านี้ที่จริงแล้วก็ไม่เลวเลยถ้าอยู่ในช่วงเวลาปกติเว่ยหลงอ่านแล้วคงดีใจมากอยู่หรอก แต่ในตอนนี้แค่นึกถึงว่ามีขุนเขายักษ์ใหญ่อย่างเฟิงหวาตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขาก็รู้สึกว่า ไม่ไหวนักเขียนเหล่านี้สู้เฟิงหวาไม่ไหวหรอกเว่ยหลงยังอุตส่าห์ลอบสังเกตปฏิกิริยาของหัวหน้าบรรณาธิการคนอื่นๆทุกคนต่างก็มีสีหน้าหนักใจเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาก็ยังไม่เจอผลงานประเภทที่ชวนตะลึงเช่นเดียวกันใช่แล้วจำเป็นต้องชวนตะลึงมากพอถึงจะทำให้ปู้ลั่ววรรณกรรมดึงยอดผู้เข้าชมจากบล็อกที่มีเฟิงหวาได้แต่ต้นฉบับแบบนี้จะโผล่มาง่ายๆซะที่ไหนล่ะ เว่ยหลงรู้สึกหนักใจทว่าในตอนนั้นเองเขาก็เห็นว่าในอีเมลของตนได้รับต้นฉบับใหม่มาอีกชิ้นเป็นงานของชูคงที่เขาติดต่อไปก่อนหน้านี้ส่งมา สร้อยคอ ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วไงล่ะ ชื่อเรื่องสุดแสนจะธรรมดา ทว่านิยายสั้นไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อที่อลังการเกินไป สิ่งที่เว่ยหลงสนใจก็คือเนื้อหา หลังจากผ่านความผิดหวังมาหลายต่อหลายครั้ง ตอนนี้เว่ยหลงหวังเพียงว่าต้นฉบับของฉูขวงจะรักษามาตรฐานเดิมดังที่ผ่านมา ขอแค่รักษามาตรฐานเดิมดังที่ผ่านมา ฉูขวงก็เป็นแม่ทัพใหญ่คนหนึ่ง ทางบล็อกแม้จะมีเฟิงหวามาร่วมทัพ แต่ถ้ามาตรฐานโดยภาพรวมของทางปู้ลั่วไม่เลว ก็ใช่ว่าจะไม่มีแรงสู้เลยเพราะถึงอย่างไรผู้ที่ชื่นชอบนิยายสั้นก็ไม่ได้อ่านกันแค่เรื่องเดียว นี่เป็นสิ่งเดียวที่เว่ยหลงสามารถใช้ปลอบใจตนเองได้ เขากดเปิดไฟล์และเริ่มต้นอ่าน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นจากมุมมองของหญิงสาวแสนสวยแต่มีฐานะยากจน และเพราะความยากจนนี้เองเธอจึงแต่งงานกับเสมียนคนหนึ่งซึ่งฐานะไม่สู้ดีนักเช่นเดียวกัน สองสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างอัตคัด หญิงสาวนิยมในวัตถุ เพราะบ้านของตนซอมซ่อฝาผนังผุพังเครื่องเรือนเก่าคร่ำคร่าเสื้อผ้าเนื้อหยาบเรียบง่ายเธอมักรู้สึกเศร้าหมองใฝ่ฝันว่าตนได้สวมเสื้อผ้าอาภรณ์หรูหรา มีคนใช้นับไม่ถ้วนคอยรับคำสั่งดังใจ มีอาหารเลิศรสให้ลิ้มลองไม่มีวันหมดเว่ยหลงจมอยู่ในห้วงความคิด เขาพอจะคาดเดาได้คร่าวๆว่าเป้าหมายของเรื่องนี้น่าจะวนเวียนอยู่กับสิ่งของอันเป็นที่มาของชื่อเรื่อง และนี่ก็สอดคล้องกับแนวทางเรื่องสั้นก่อนหน้านี้ของชูขวง เขาชอบหยิบเรื่องสั้นมาใช้ในเชิงเสียดสี และนี่คือความโดดเด่นในสายตาของเว่ยหลง ความคาดหวังของเขาได้ถูกดึงให้สูงขึ้นมาบ้างแล้ว เขาอ่านต่อ ในวันนี้ สามีหยิบบัตรเชิญมาอวดให้ภรรยาดูด้วยความภาคภูมิใจ รัฐมนตรีรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เชิญนายหวังและคุณนายหวัง เข้าร่วมงานเลี้ยงซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด มกราคมณอาคารสำนักงานใหญ่ นายหวังคิดว่าภรรยาจะต้องดีใจนี่เป็นบัตรเชิญที่ทุ่มเทพยายามไปมากกว่าจะได้มา เพื่อนร่วมงานในกระทรวงศึกษาธิการมีตั้งมาก แต่กลับไม่มีใครได้รับบัตรเชิญจากรัฐมนตรีเลยสักคน แต่กระนั้นภรรยากลับเดือดดาลขึ้นมาโดยไร้สาเหตุ อย่างน้อยเสมียนซึ่งทำงานในกระทรวงศึกษาธิการเช่นเขาก็ไม่เข้าใจว่าภรรยาโกรธเคืองเรื่องอะไร ในความจริงแล้วคุณนายหวังรู้สึกว่าตนไม่มีเสื้อผ้าที่ดีพอจะสวมใส่ไปร่วมงานเลี้ยงหรูในครั้งนี้ สิ่งที่น่าอับอายที่สุดบนโลกนี้ก็คือการแลดูยากจนท่ามกลางสตรีผู้มีฐานะ นี่เป็นคำอธิบายของคุณนายหวัง นายหวังจนปัญญาทำได้เพียงต่อรองปันเงินก้อนหนึ่งออกมาเพื่อให้ภรรยาซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะสมสักตัว ภรรยากล่าว สี่ร้อยหยวนก็พอให้ฉันมีเสื้อผ้าดีๆสักชุดแล้ว สีหน้าของนายหวังกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะเขากำลังเก็บเงินจำนวนดังกล่าวเตรียมไว้สำหรับซื้อปืน เพื่อที่ตนจะได้ไปล่านกในที่ราบกับเพื่อนๆในวันหยุดสุดสัปดาห์ของฤดูร้อนปีนี้ สี่ร้อยหยวนเว่ยหลงลองคำนวณคร่าวๆในใจจากนั้นก็พอจะประเมินค่าของเงินทองซึ่งสอดคล้องกับมูลค่าสินค้าในยุคนั้นได้ นิยายของชูควงถึงแม้จะไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นยุคใดสมัยใด แต่เมื่ออ่านจากรายละเอียดของเรื่องก็จะพอคาดคะเนได้เสมอ เพียงแต่ว่าคุณนายหวังออกแนววัตถุนิยมเกินไปหรือเปล่านะ คุณนายหวังเริ่มเข้าขั้นยึดติดกับคุณค่าทางวัตถุ เพราะนั่นคือสิ่งที่เหมาะสมในสายตาของคุณนายหวัง หลังจากที่เธอสั่งตัดชุดมาแล้ว ก็ถึงขั้นไปหาเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีฐานะมั่งคั่งเพื่อขอยืมสร้อยคอเอามาเส้นหนึ่ง นี่เป็นสร้อยคอเส้นหนึ่งซึ่งร้อยขึ้นจากเพชร ในสายตาของคุณนายหวังสายสร้อยเส้นนี้งดงามเกินพรรณนา ที่แท้นี่ก็เป็นที่มาของชื่อเรื่อง สร้อยคอเว่ยหนงอดนึกโยงไปถึงคำศัพท์ที่นิยมใช้กันทุกวันนี้ไม่ได้ คำนั้นคือผู้หญิงหน้าเงิน จะว่าไปแล้ว นายหวังเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันเท่าไหร่ ในตัวมีเงินอยู่แค่สี่ร้อยหยวนแท้ๆแต่กลับคิดเพียงว่าจะไปซื้อปืนมาล่าสัตว์ ไม่ได้คิดจะเก็บเงินไว้เพื่อให้มีชีวิตที่สุขสบายขึ้นมาสักหน่อย กลับมาย้อนอ่านเนื้อเรื่องก่อนหน้า สามีภรรยาคู่นี้ยังถึงขั้นจ้างคนใช้ไว้คนหนึ่งด้วย พวกเขาใช้ชีวิตด้วยความขัดสนแต่ยังจ้างคนใช้อีก แซงทำเป็นหน้าใหญ่ใจโต ไม่มีจะกินได้แต่เสียหน้าไม่ได้ นี่เป็นความรู้สึกของเว่ยหลงในตอนนี้ และนั่นทำให้เขานึกถึงเรื่องของขวานแห่งเมใจขึ้นมา ตัวละครเป็นคู่สามีภรรยาเหมือนกัน แต่สามีภรรยาคู่นั้นทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างยินดีเสียสละวัตถุที่มีคุณค่ากับตน ซึ่งตรงข้ามกับสามีภรรยาสกุลหวังอย่างสิ้นเชิง ฉูขวงจะเสียสีอย่างไรล่ะทีนี้ จะให้ฝ่ายหญิงไปพบกับรัฐมนตรีผู้เปี่ยมไปด้วยทรัพย์ศฤงคารที่งานเลี้ยง จากนั้นก็ทิ้งฝ่ายชาย หรืออาจมีการหักมุมอีก รัฐมนตรีเบื่อหน่ายฝ่ายหญิงจึงทอดทิ้งเธอและฝ่ายหญิงทำได้เพียงซมซานกลับมาอยู่กับเสมียน ถ้าเป็นเช่นนี้จริงก็ออกจะขาดความน่าสนใจไปหน่อย เว่ยหลงรู้สึกกังวลขึ้นมาอย่างงอดไม่ได้ นี่เป็นความเคยชินที่ผู้อ่านนิยายหลายคนมี นั่นก็คือคิดเชื่อมโยงต่อไปถึงเรื่องราวหลังจากนั้นโดยไม่รู้ตัว ในตอนนี้งานเลี้ยงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คุณนายหวังทำตามความปรารถนาได้สำเร็จ เธองดงามกว่าแขกเหรื่อซึ่งเป็นหญิงสาวทุกคน ทั้งทันสมัยและดึงดูดสายตาเธอคลี่ยิ้มตลอดเวลาในใจเต็มตื้นจนแทบคลั่ง แขกซึ่งเป็นผู้ชายล้วนมองเธออย่างเคลิบเคลิ้มไต่ถามถึงชื่อเสียงเรียงนามของเธอ และพยายามปรี่เข้ามาแนะนำตัวต่อหน้าเธอ เจ้าหน้าที่ของสำนักงานใหญ่ล้วนอยากเต้นรำกับเธอ รัฐมนตรีก็มองมาที่เธอเช่นกัน เธอเต้นรำด้วยท่วงท่าชวนหลงไหลและเคลื่อนไหวด้วยท่าทางชวนตะลึง เธอเมามาอยู่ในความสุขสมดื่มด่ำกับชัยชนะด้านรูปลักษณ์ ดื่มด่ำในผลสำเร็จอันรุ่งโรจน์ ยามนี้เธอถูกโอบล้อมไว้ด้วยความสุข กระนั้นเมื่อม่านของงานเลี้ยงเต้นรำจบลง เธอก็จำต้องหวนคืนสู่ร่างเดิม ชีวิตของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะเรื่องนี้ ความรุ่งโรจน์ของค่ำคืนนี้ก็คงจะอยู่เพียงในความทรงจำของเธอเท่านั้น เธอกับสามีเรียกรถคันเก่าและแคบท่ามกลางลมหนาว กลับไปถึงบ้าน เธอจำต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอีกครั้ง แต่สิ่งที่โหดร้ายกว่าภาพตรงหน้านั้นได้เกิดขึ้นแล้ว สร้อยคอเส้นนั้นหายไปแล้ว นี่เป็นจุดหักเหของเรื่องราวทั้งหมด ในตอนนี้เว่ยหลงถึงค้นพบความหมายที่แท้จริงของชื่อเรื่องสร้อยคอ ชักน่าสนใจแล้วสิ แววตาของเว่ยหลงเป็นประกาย ไม่ใช่พล็อตเรื่องขัดศีลธรรมของสถาบันครอบครัวอย่างการนอกใจหรือทรยศหักหลัง สิ่งที่ถูกขวงเขียนเป็นไปได้มากกว่าจะเป็นราคามหาศาลที่สองสามีภรรยาคู่นี้ต้องจ่ายสำหรับความฟุ้งเฟ้อเพียงชั่วข้ามคืน ความจริงก็เป็นเช่นนั้น ราคาที่ว่านี้ก็คือสร้อยคอราคาสี่หมื่นหยวน โดยเฉพาะหลังจากที่เว่ยหลงนึกโยงไปถึงมูลค่าของสินค้าในยุคสมัยนั้น ก็ยิ่งเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสี่หมื่นหยวนสำหรับสองสามีภรรยาสกุลหวังแล้วเรียกได้ว่าเป็นจำนวนเงินมหาศาล ทำยังไงต่อล่ะ เว่ยหลงนึกถึงความเป็นไปได้ต่างๆนานา บางทีสองสามีภรรยาอาจไม่ยอมจ่ายหนี้ บางทีทั้งคู่อาจหาของปลอมมาคืน บางทีอาจต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเพราะเรื่องนี้ ปรากฏว่าไม่ใช่เลยสักอย่าง สองสามีภรรยาคู่นี้ถึงกับซื้อสร้อยคอแบบเดียวกันสีเหมือนกันกลับไปคืน ชั่วขณะนั้นเว่ยหลงรู้สึกนับถือสองสามีภรรยาสกุลหวังขึ้นมา เขาถึงขั้นตระหนักได้ว่า ต่อให้ยึดติดกับวัตถุนิยมก็ไม่อาจตัดสินคุณธรรมของคนคนหนึ่งได้ เมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาสองสามีภรรยาสกุลหวังเลือกที่จะเผชิญหน้า แม้ว่าราคาที่ต้องจ่ายจะมากเกินแบกรับก็ตามแต่ เพื่อที่จะซื้อสร้อยคอเส้นนั้นกลับมาคืนเจ้าของ นายหวังไปหยิบยืมเงินมานับไม่ถ้วน แทบจะแลกไปด้วยครึ่งชีวิตของเขา หนำซ้ำเขาและภรรยายังต้องงัดเอาความกล้าหาญทั้งหมดที่มีออกมา เขาตัดสินใจว่าจะใช้หนี้คืนให้หมดโดยไม่เหลือแม้แต่หยวนเดียว คุณนายหวังได้พบกับชีวิตที่ขัดสนอย่างแท้จริง สองสามีภรรยาที่น่าสงสารคู่นี้ไล่สาวใช้ออก ย้ายบ้านและเช่าห้องใต้หลังคาบนตึกที่ไหนสักแห่ง เธอเริ่มทำงานบ้านทั้งหนักเบาหลายประเภท เธอล้างชามใช้ปลายนิ้วเรียวสีกุหลาบเหล่านั้นถูก้นหม้อมันเยิ้ม ชุดชั้นในและผ้าขี้ริ้วเธอก็ล้วนใช้สบู่ซักและแขวนตากบนราวเชือก ทุกวันจะตื่นแต่เช้าหิ้วขยะลงมาชั้นล่างแล้วยกน้ำขึ้นชั้นบนทุกครั้งที่เธอเดินเสร็จหนึ่งรอบ ก็ต้องนั่งลงที่บันไดเพื่อหายใจ นอกจากนั้นแล้วยังสวมชุดที่แลดูเหมือนชาวบ้านร้านตลาดทั่วไป เธอเดินเข้าไปในร้านขายผักร้านขายของชำหรือร้านขายเนื้อพร้อมกับตะกร้า บากหน้าต่อราคาจนโดนดุด่ากลับมา ทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเศษเงินอันน้อยนิดจนน่าเวทนาเหล่านั้น แต่ละเดือนต้องจ่ายหนี้ตามสัญญา อีกด้านหนึ่งก็เปิดสัญญากู้ฉบับใหม่เพื่อนำไปทบกับของเดิมเพื่อยืดเวลา สามีของเธอจะคัดลอกบัญชีให้พ่อค้าคนหนึ่งทุกเย็น และมักล่วงเลยจนมืดค่ำเขายังต้องคัดลอกหนังสือซึ่งราคาเพียงหน้าละห้าเจียว ชีวิตแบบนี้ดำเนินไปเป็นเวลานานสิบปี ใช่แล้วค่ำคืนนั้นของคุณนายหวังสว่างไสวโชติช่วง แต่ราคาที่ต้องจ่ายก็คือภาวะกดดันทางการเงินอันหนักอึ้งดังตกนรกทั้งเป็น คุณนายหวังคล้ายกับทรุดโทรมและแก่ลง ยามนั้นเธอกลายเป็นแม่บ้านซึ่งจำต้องอดทนต่อความยากลำบาก เพราะฐานะทางครอบครัวยากจน ผมเผ้าของเธอยุ่งเหยิงกระโปรงของเธอผูกไว้อย่างบิดเบี้ยว เผยให้เห็นมือเรียวแดงกำตะโกนเสียงดังขัดพื้นอยู่ข้างอ่างน้ำใบใหญ่ แต่บางครั้งสามีของเธอไปทำงานเธอยืนอยู่ที่หน้าต่างเพียงลำพัง หวนนึกถึงงานเลี้ยงในวันนั้น งานเลี้ยงเต้นรำนั้นณที่แห่งนั้นรูปลักษณ์อันงดงามและความสุขของเธอในช่วงเวลานั้น ถ้าหากตอนนั้นเธอไม่ได้ทำเครื่องประดับหายไป ตอนนี้ชีวิตของเธอคงเดินไปไกลแค่ไหนแล้วก็ไม่อาจรู้ได้ ใครจะรู้ล่ะ จนถึงตอนนี้เรื่องราวยังคงไม่จบลง เว่ยหลงกลับรู้สึกหวนระลึกไม่สิ้นสุด เขารู้สึกว่านี่เป็นนิยายสั้นที่เยี่ยมยอดมากเรื่องหนึ่ง ฉูขวงยังคงเป็นฉูขวง เขาใช้สร้อยคอเส้นเดียวงานเลี้ยงงานเดียวขีดร่างเป็นความทุกข์ตรมครึ่งชีวิตของคู่รักอายุน้อยคู่หนึ่ง วัตถุนิยมและความฟุ้งเฟ้อเกินตัว มีราคาที่ต้องจ่ายมากมายเหลือเกิน เว่ยหลงรู้สึกสะท้อนใจอยู่หลายครั้ง และขณะที่กำลังทอดถอนใจเว่ยหลงก็กวาดตาอ่านเนื้อเรื่องที่เหลือ เดิมทีเขาคิดว่าเรื่องราวหลังจากที่สองสามีภรรยาข้ามผ่านความยากลำบากมาตลอดสิบปี ก็นับเป็นอันจบบริบูรณ์ แต่ว่าเห็นทีจะไม่ใช่แบบนั้น คุณนายหวังได้พบกับเพื่อนสนิทซึ่งเธอไปขอยืมสร้อยคอ อีกฝ่ายยังคงงามสครานเฉกเช่นเมื่อสิบปีก่อน ทว่าในตอนนี้คุณนายหวังได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะความลำบากตรากตรำตลอดสิบปีที่ผ่านมา ถึงขั้นที่เพื่อนสนิทจำไม่ได้ ทั้งสองเอ่ยทักทายกัน เพื่อนสนิทอดรู้สึกตะลึงงันไม่ได้ ในเวลาเพียงสิบปีเพราะเหตุใดคุณนายหวังถึงเปลี่ยนไปมากถึงขนาดนี้ คุณนายหวังจึงเล่าต้นสายปลายเหตุด้วยรอยยิ้มอันขมขื่น ใครจะรู้ว่านั่นทำให้เพื่อนสนิทยิ่งตกใจเข้าไปอีก เธอดึงมือของคุณนายหวังมากล่าวว่าอนิจจังเพื่อนที่น่าสงสารของฉันเธอคงไม่รู้ว่าสร้อยคอเพชรเส้นนั้นของฉันเป็นของปลอม ราคาอย่างมากก็แค่ห้าร้อยหยวน เรื่องราวจบลงเพียงเท่านี้ ทว่าเว่ยหลงซึ่งนั่งตรวจต้นฉบับอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ กลับประหนึ่งถูกฟ้าผ่าแสกหน้าพานให้สมองมึนงงไปหมด ของปลอม สร้อยคอเป็นของปลอม ดังนั้นที่สามีภรรยาสกุลหวังทำงานหนักแทบขาดใจ พยายามอย่างหนักเพื่อชดใช้หนี้ แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงความเข้าใจผิด เมื่อกระจ่างในเรื่องนี้แล้วเว่ยหลงก็พลันรู้สึกสมองชาวาบ เขาลุกพรวดขึ้นมาจนเก้าอี้ซึ่งอยู่ด้านหลังของเขาล้มหงายลงไปเพราะแรงกระแทก ตึง เก้าอี้กระเด็นไปไกลหนึ่งเมตรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนี้ดึงดูดความสนใจของผู้คนในแผนกนับไม่ถ้วน หรือแม้แต่ฮั่นจี้เหมยที่อยู่ในห้องทำงานก็ยังอดไม่ได้ ต้องผลักประตูออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นด้านนอก เมื่อมีคนกำลังจะเข้าไปถามเว่ยหลงด้วยความเป็นห่วง จู่ๆเว่ยหลงก็ตะโกนออกมาเต็มเสียงเสียงนี้ดังก้องไปทั่วทั้งแผนก สามอาชาไนยแล้วยังไงล่ะ